สุ่มปืนใหม่กันนะครับน้องประยุทธ์
<laughs>
ตรงที่ Lucky Royale นะครับก็จะมี
<laughs> อ่ะ
ยังจี้ไม่หายหรอวะเฮ้ย
เอาดิ
Lucky Royale นะครับก็จะมี
<chuckles> จีบไปไหน
skin ปืนใหม่ๆซึ่ง skin ปืนเนี้ย
อ่า
มัน co-op กับทรชนคนปล้นโลก
อ่า อ่า
เป็นซีรีส์ดังที่กำลังมาฮิตมาแรง
นั่นแหละ ใช่ใช่ใช่ ใช่เปิดไปนะครับกล่องแรกก็ไม่ได้อะไรนะครับกล่องที่สองก็ไม่ได้อะไรกล่องที่สามก็ไม่ได้อะไรก
เปิดไป ไม่ได้อะไร มันก็ไม่ได้อะไรเฮ้ย 24 โมง
็คือว่าเรามี
พอแล้วพอแล้วได้แล้วได้แล้ว
ไม่คือเรามีงบอยู่ให้งบประมาณ10,000เพชรนะครับตอนนี้เราเปิดไปแล้วประมาณ1,800เพชรเอ้ยอย่าดื้อดิเอาเมาส์มาดิเอ้ย
ว้าว ไอ้นี่
เอาเมาส์มาเอาเมาส์มา <laughs>
เอา ก็มาต่อยดิ
ยังไม่ได้ถาวรเอาถาวรก่อน
ดี skin อาวุธเดี๋ยวเราจะดูเราจะพาดูก่อน
ไม่ทำไมผมกดไม่ได้ว่า พี่ชาย
<laughs> ขโมยเมาส์แม่ง
<laughs> เอ
ไหนว่าเดี๋
อเดี๋ยวด
ยวดูก่อนีดีอะไรอ่ะ
เราเอาถาวรไงเราใช้ไปแค่1,800เพชรเองโอ้
พี่ชายยื่นคลิปให้มันก็ไม่รู้ขอบคุณสักคำโอ้อะไรวะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเอ้ยแต่ว่าลายมันแบบว่ามันเป็นแบบใหม่เลยเนาะพี่ดูแบบเก่าดิพี่ว่ามันแตกต่างกันไหม
ดี มัน คือรูปลักษณ์มันเปลี่ยนไปด้วยนะมันไม่ใช่ว่ามันจะอันนี้นะรูปลักษณ์มันเปลี่ยน
เออ อันนี้มี3 รู
นะครับ
อันนี้มี2รูใช่ไหม
นี่เห็นป่ะมันตัวนี้มันจะดูโค้งๆหน่อยตัวนี้ความเหลี่ยม
อา
เหมือนเรามาเต็มเลย
ใช่ใช่เหลี่ยมเหลี่ยมเหมือนพี่วินเลย
<laughs> ลำกล้องมีลำกล้องเลยนะ
มันมี ด้วยเฮ้ยลำกล้องเท่นะเท่นะแต่ว่าเท่นะแล้วก็
มีลำกล้องให้นะ ถ่ายเล็กลง
ไอ สถานะของปืนนี่ก็ถือว่าโอเคนะอัตราลั่นแล้วก็ระยะ
มันยิงเร็วขึ้น
ซึ่งดีมากไอความเร็วการ reload นี่มันลูกกระสุนมันเยอะอยู่แล้วอะ
มันไม่ได้เกี่ยวอะไรอยู่แล้วลูกกระสุนมันเยอะ
มันเยอะอยู่แล้วเนาะ
ใช่ก็มาต่อเลยนะครับ
ส่งกันต่อนะตอนนี้ก็หมดไปแล้ว1,800เพชรงบเรามีอยู่ 10,000เพชรใช่ครับตัวนี้ครับเราจะซื้อแบบว่าซื้อให้แบบว่าให้ได้นะครับตัวนี้นะ
นี่นะครับตัวนี้นะครับ <laughs> ได้
เฮ้ยอย่าเพิ่งเชิญมาดิเฮ้ยใครว่า
เฮ้ยมีคนเชิญมาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับ
เฮ้ย <chuckles> เมื่อไหร่ผมจะได้เมาส์ผมคืนวะเนี่ย <chuckles>
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
เฮ้ยผมกดเมาส์ไม่ได้ทุกคนตอนนี้ผมโดนยึดเมาส์
เล่นป่ะพี่เล่นป่ะ
อะไรนะครับ
<chuckles> พี่วิน
อะไรนะครับ
เล่นไหม
อะไรนะครับ
ยังไม่จบเอ้ยไม่ต้องมาอะไรออกมาดิออกมาดิ
อ๋อ
ไปเล่นไปเล่นไปเล่นไก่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 
เออ โอ้กำลังมันเลยกำลังตุ้มมันอ่ะมันยังไม่จบอีก <chuckles>
<laughs> จัดไป
โอเคนะครับเราจะมาสุ่มไม่ได้ตอนนี้เราใช้ไปมากี่เพชรแล้วนะพี่เราใช้ไป1,800เพชรพี่ไม่คิดจะห้าวเลยพี่ผมสุ่มผิดแบบผมขอโทษเดี๋ยวอีกสักอันแล้วกันไม่เป็นไรหรอก
<laughs> สุ่มผิด
<laughs>
อีกอันนึงอะนะโอเค
เออใช่ใช่โอเคไม่เป็นไรหรอกนะไม่นับหรอกไม่นับไอ้ 1,800เพชรไม่นับ
มึงนี่มันตัวผ่านงบประมาณจริงๆเหรอวะไอ้เหี้ย
โอเคพี่ไอ้ตัวนี้พี่ได้หมดแล้วใช่ไหมโอเคเราจะไปผ่านต่อโอเคเดี๋ยวเราจะไปสุ่มต่อ600เพชรเลยละกันงบเรา1,000เพชรเอ้ย10,000 10,000เพชรตอนนี้เราใช้ไปแล้ว1,800เพชรโอเคได้แล้วล่ะน่ะเป็นไง
เฮ้ยได้เลย
เป็นไงน่ะเนี่ยดูดิยังสวย อันนี้อวยนะไม่ใช่หรอกอวยเฉย
เหมาะสำหรับคนรวยอย่างพี่แน่นอนน้อง
จ้างได้นะครับ Freefire จ้างช่องผมได้ <chuckles> สปอนเซอร์เข้านะครับเข้านะครับเข้าผมหน่อยครับผมขอแม่งแต่แสน sub แล้วครับยังไม่ได้เข้าเลยครับ
creator นะครับ
โอเคซึ่งเราก็ได้ไปแล้ว
สำหรับ creator นะสำหรับ creator Freefire นะครับ
ใช่ใช่ใช่ก็ได้แล้วนะ
ไก่ มึงจะสุ่มอีกทำไมแล้วไอ้เชี่ยนี่
<laughs>
โอ้อะไรวะกูยึดเมาส์ก่อนแล้วกันไอ้สัตว์
นี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว <laughs> โอเคตอนนี้เราก็ได้ถาวรมาแล้วเราหมดไปประมาณไม่รู้กี่เพชรนะครับทุกคนก็เอาไปคิดดูแล้วกันว่าเราหมดไปกี่เพชร
เอาเถอะ เชี่ย
โอเคพี่ลองไปโชว์หน้าล็อบบี้ดิพี่แล้วพี่ก็ลองไปโชว์คนในฟรีสไตล์ดูว่ามันจะเป็นยังไงนี่เลย
เฮ้ยมันไม่มีเอฟเฟกต์อ่ะอ๋อเอฟเฟกต์มันจะไม่เยอะมาก
มีเอฟเฟกต์มีเฮ้ยสวยอ่ะอยากได้
7K สวยจัดเลยว่า
อยากได้ อยากได้ creator เข้าผมหน่อยโอเคเดี๋ยวเราจะลองไปดูนะครับในโซเฟตายว่ามันจะเป็นยังไง โอเค
เอาละครับก็สำหรับ skin ปืนนี้นะครับก็เป็น skin ปืนเรียกได้ว่ามันเป็น skin ปืนแห่งความรวยนะน้องดูนี่
อ่า อ่า
skin ปืนดู skin ปืนพี่ดิดูดิดูดิดู skin ปืนดู skin
อันนี้ก็เรียกว่าอะไรนะคือของใหม่แล้วไปโชว์คนอื่นดู skin ปืนพี่น้องพี่น้องพี่น้องคืออะไร
ดู skin ปืนพี่น้อง
เอ้ยพี่น้องอ่ะ
เป็นไง ไอ้ไก่เอ้ย
ดูดิดูดิ
นี่เป็นไง
ก็พี่วางก็พี่วางใหม่ก็พี่วางใหม่เสียงเปลี่ยนมาพี่ปืนเนี้ย
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม
เดี๋ยวโอเคพี่ไปโชว์พวกข้างล่างดิเราได้ของใหม่เราต้องมาโชว์ใช่ไหมล่ะ
เอ้ยดู skin ปืนพี่น้อง นี่
เก็บปืนนี่ไง <laughs> เป็นเวลาเนี่ยดูดิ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 
นี่ไงดูดิ นี่ เป็นไง
ดูสาวดีกว่าไม่ดูปืนหรอกเขาไม่สนใจพี่อ่ะพี่ชายไก่ <laughs> ไอ้กระพริบแล้วกระพริบแล้วพี่กระพริบแล้วกระพริบแล้วไก่ <laughs> ไม่ว่าเขาไก่ <laughs> โคตรทับอีกเลย
<laughs> เดี๋ยวด่าไป
แล้วไงอ่ะแล้วไงอ่ะเฮ้ยไม่เอาพี่ไม่เอา
<laughs> เรื่องทะเลาะอีกแล้ววะกู
อะไรแต่เราอีกแล้วดูด
ไอ้
ิ
ดึกๆเปล่า <laughs> ดึกๆเปล่า
หนึ่งหนึ่ง จะตายพี่ตาเขาหนึ่งหนึ่งอะพี่ไม่ไม่
<laughs>
ไม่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 เอานะ <laughs> แล้วพี่ทำไมต้องไป โคตรนักเลงเลย
เจอกันที่ห้องซ้อมนะน้อง
เออมันไปแล้วพี่มันหนีไปแล้วปากเอ้ยพี่เนี่ยเพื่อนมาแล้วพี่เนี่ยเพื่อนมานี่มันบอกว่าปากอ่ะเนี่ยตัวนี้เลยตัวนี้เลยไอ้นี่เลยที่มาถามพี่เอ้ยนี่เลยนี่เลยเอาเลย
มาดิ มาดิ
<laughs> โคตรหาเรื่องเลยหาเรื่องเกินอ่ะคือแบบ
<laughs> เจอกันที่ห้องยิงเลย
เจอเปล่าเจอเปล่าเจอเปล่ากล้าเปล่ากล้าเปล่าเนี่ย2-1เลยพี่บอกเลยว่า 2-1
เจอ กัน
ผมให้มาโชว์ไม่ใช่เหรอว่าผมให้มารีวิวจะกินปืนไม่ใช่อ่ะ
ที่ ห้อง ยิงเลยเอ้ยมันต้องลองความแรงไง
อ๋อต้องลองโอเคทำเป็นเก่งเนาะทำเป็นเก่งเนี่ยเป็นไงล่ะ
เนี่ย แน่นอนเก่งแล้วรวยด้วยแน่นอน
เออ <laughs> แล้วรวยว่างั้นไม่เอานะ
แน่นอน <laughs>
<laughs>
มาดิมาดิ
ไก่ไม่ว่าก็ไก่อ่ะ
ไก่ไก่
อันนี้อันนี้
เด้ ได้
พี่คลิกดูที่ตัวเขาดิพี่ว่าเขาแรงอะไรหรือเป็นเวลอะไรเท่าไหร่พี่เวล 50 หนูเหี่ยงไปไง
อ๋อเวล 50เวล 50 กูไปห้องยิงก่อน
พี่จะเอาไม่ได้อะพี่จะเอาจริงเหรอพี่
เอาเลยลองเลย
โอ้ โอ้มันจะไปหรือเปล่า เราจะมาดูฝีมือพี่วินว่าพี่วินแกจะเล่นโหดหรือเปล่า
ไม่ละไม่รู้ละ ไปเจอแน่นอนคือมันยิงกันอยู่ว่ะเดี๋ยวมันรอดูมันจะเข้ามามัน
จะเข้ามาเปล่าเราจะมาดูนะครับคนที่พี่วินท้าเขาจะเข้ามาหรือเปล่าเมื่อกี้เขาชื่อว่าอะไรหนูอะไรนี่แหละ
เฮ้ยจำชุดได้
เฮ้ยจำชุดได้ใช่ไหมอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
ยิงไปก่อนไงยิงรอก่อนไงซ้อม
อันนี้ไม่ใช่ ซ้อม <laughs> ซ้อมยิง ไก่ยิงคนวะไก่ยิงคนวะก็ระยะก็ไกลนะพี่สำหรับ SMG ใช่ปะขออวยหน่อยขออวยหน่อยเกมนี้เขาจะได้เข้า
อุ้ยตายเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตอนนี้มี6คนไม่เพิ่มเลยพี่ผมว่ามันไม่เข้ามาหรอกพี่ลองไปดูในโซเฟียตายดิลองโซคุยกันอะ
แก หัวหนึ่งไปดิหัวหนึ่งไปดิร้อง เฮ้ย
ไปพี่ไปดูมันไปดูนั้นข้างนอกไป
มันไม่มา
เฮ้ยมันไม่มาพี่ไม่มาเรายิงกันสักพักแล้ว
โอ้อะไรวะ
โอ้อะไรวะ
ไก่ ยังว่าไม่มา
โอ้แตกแตกว่ะแตก
เห็นจะมาเลยอ่ะโอ
มันอาจ้จะออกไปก็ได้แล้วพี่อาจจะออกจากเกมนี้ไปเลยก็ได้
ปอดจังอ่ะโอ้
ไหนอ่ะนี่นั่งอยู่หน้านั่งอยู่หน้ามันนั่งอยู่หน้าเอามันออกไปแล้ว
ไก่จังวะ
เอาไปแล้วตัวนึงเอาออกไปแล้วเหรอ
โอ้ออกไปหมดแล้ว เอาออกมันต้องตายไม่ใช่เหรอแบ็คออกต้องตายมันไม่ตายมันไปห้องยิงไหม
เดี๋ยวไป ไม่รู้ไม่รู้ลองไปดูลองไปดู
เราไปดูมันไปห้องยิงเปล่ามันออกมันต้องตายมันแวบไปเลยเมื่อกี้
เอ้ยเขามีความหวังนะ
เดี๋ยวไปดูฮะ
นี่ไง6คนเหมือนเดิมพี่ชายฟันลมๆแรงๆ
เอ้ยไม่ออกไปหมดเลย
เหลือคนเดียวละว้าพี่วินคนดีไม่มีใครอยากเล่นด้วยว่ะไก่ดีครับ <laughs> คุยกับรถแล้วล่าสุด <laughs> คุยรถแล้วโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ถ้าใครอยากได้ปืนนี้หรือว่าปืนนี้มันดีหรือเปล่าทุกคนก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยเด้อสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับขอบคุณครับ ไม่จบยังไม่จบ ปัญหารถหนึ่งหนึ่งทำเพื่ออะไร
เฮ้ยมาดิเฮียมึงก็มาดิมาดิมาดิมึงก็มาดิไอ้สัตว์
ไม่จบอะไม่จบ
มาดิมาดินี่ไงสัตว์เอ้ย
อันนี้นี่คือเหงาแล้วล่ะ
มึงยิง มึงก็ยิง จริงมึงรู้กูน้อยเกินไปซะแล้วเดี๋ยวกูควบคุมมึงเองมึงมานี่มึงมานี่มึงมานี่
เฮ้ยมัน ไม่ตายแล้วพี่มันไม่ตาย มันไม่ตายมันไม่ตายมันไม่ตาย
จิกหัวมานี่เลยไอ้สัตว์เอ้ยเจอกูแน่
เออจริงดีพี่รถพี่ก็ยังทะเลาะ
เป็นไงเจ็บไหมเจ็บไหม
เออเจ็บไหมอ่ะเจ็บไหมล่ะเจ็บไหมล่ะ
เจ็บไหมล่ะไอ้สัตว์นี่ไง
เจ็บไหมล่ะ
เครื่องมึงพังแน่กูพูดเลย
เออ ฮัลโหลฮัลโหลครับคุณหมอสวัสดีครับ ศรีธัญญาได้ไหมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาเก็บพี่ชายผมหน่อยครับพี่ชายผมเป็นอะไรไม่รู้ครับโอเคครับ
พรุ่งนี้ไปตรวจสุขภาพดีกว่าวะ ตรวจสุขภาพดีกว่า
<laughs> พี่ทำไมไม่ไปตรวจเดียว
ว่าควรไปตรวจแล้วนะ จุกูจุกู
พอแล้วมากไม่เหงา ไม่เหงาลือ
<laughs> ไม่ยืดเหรอไม่ยืดเหรอยืดไม่ได้ยืดได้ไม่ได้
พอแล้ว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 ยืดพอแล้ว
ยังยืดต่อได้ไม่ได้เมื่อกี้
พอแล้วยืดได้ยืดได้อยู่แถมไงแถม
เอาอีกแล้วอีกแล้วสักกันอะเด้เด้เด้
โอ้ ไป
<laughs> ด้าคนเห่าด้าไปละ
มีคนอยากให้ตัดคลิปเสร็จพร้อมกันครับ